สวัสดีครับกลับมาพบผมกอล์ฟไรเดอร์นะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่โรงไฟฟ้าบางกรวยครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำป้าไก่ไทรทองนะครับไทรทองนะครับ
ใส่ทองนะครับ
เอ่อโทษนะน้องเอ่อน้องจะมากินเอ่อไก่ย่างส้มตำที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ร้านเนี้ยเขาชื่อว่าร้านป้าไก่ไทรทองไทรทอง
เอาเหรอ
ไม่ใช่ใส่ทอง
เอาแต่คอป้าเขานี่ทองมันเริ่มเลย
ไม่ไม่เพราะว่าที่นี่เนี่ยกำเนิดเนี่ยเกิดจากการที่เขาไปเปิดร้านที่ตลาดชื่อว่าไทรทองมาก่อน
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ก็เลยพ่วงมาที่นี่ด้วย
อ๋อ
พ่วงมาถึงบางกรวยเลย
อ๋อโอเคโอเคครับผม
แล้วร้านเนี้ยเขามีชื่อมากส้มตำไก่ทอดคืออาหารอีสานอะ
อ่า
แต่เรายังไม่ได้ไปชิมไง
นี่ครับแล้ววันนี้นะครับเราได้พี่จ้อมา collab กันอีกแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเดี๋ยวว่าร้านป้าไก่ไทรทองเนี่ยอร่อยแค่ไหนแล้วเมนูเด็ดๆในร้านนี้มีอะไรบ้างครับไปตามมาดูกันเลยครับผม
อ้าวคุณป้าไก่ครับเสร็จหรือยังครับเนี่ยโอ้โหออเดอร์ทำไม่ทันเลยนะครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะแป๊บนะคะพอดีลูกค้ารอตำกุ้งสดค่ะ
ทำอะไรอยู่นี่อันนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ อืมไหนสิ โอ้โหหอมยันแก้มเลยนะจ๊ะป้าไก่
จริงเปล่า
และนี่นะครับก็คือเจ้าของร้านนะครับป้าไก่ไทรทองไม่ใช่ มักจะเรียกเพี้ยนไปป้าไก่ไทรทองเพราะว่าร้านเคยเปิดที่ตลาดไทรทองมาก่อนป้าไก่สวัสดีจ้ะ
ใส่ทองค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะอายุเท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบค่ะ
โอ้ยเหมือนยี่สิบห้าเลยอะ
อย่าพูดเล่นนะ
เมนูร้านนี้เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทำให้กินเลยนะ
ค่ะ
กะว่าจะทำอะไรให้กินบ้างจ๊ะ
ไก่ทอดเกลือค่ะ
ไก่ทอดเกลือมีอะไรอีก
ค่ะ ตำกุ้งสดปลาร้า
ตำกุ้งสดปลาร้า
ตำไทยไข่เค็ม
ตำไตไข่เค็ม
แล้วก็ตำหอยดอง
ตำหอยดอง
น้ำตก คอหมูย่าง
น้ำตกของหมูย่างนี่กะจะ
ซุปหน่อไม้ค่ะ
นี่กะจะไล่เมนูทั้งร้านให้หมดเลยเหรอจ๊ะ
ยังไม่หมดเลยนะคะ
ยังไม่หมดเลยเอาประมาณแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าครอบครัวของป้าไก่เนี่ยผู้หญิงเจ็ดคนเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดคนเลยผู้หญิงม้วนล้วน
ค่ะคุณพ่อ ใช่
จริงดิ
จริงสิคะ
เหรอแล้วป้าไก่เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
หกค่ะคุณตำต้องตำ
จากร้าน เดี๋ยวนะจากร้านที่ตลาดไทรทองนะ
ค่ะ
แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงบางกรวยตรงโรงไฟฟ้าได้จ๊ะ
ค่าที่มันแพงค่ะไม่ไหว ใช่
ก็เลยมาย้ายมาอยู่ที่บ้านซะเลย
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็น
ใช่ขาประจำ
ขาประจำ
ใช่
แล้วแขนประจำมาไหม
แขนก็มีมามั่งอ่ะ หลงหลงมามั่ง
เดี๋ยวให้ป้าเล็กเอ้ยไม่ใช่ป้าเล็กป้าเล็กเนี่ยคือพี่สาวอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วส่วนป้าไก่เนี่ยน้องสาวเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนทำเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารเลยนะครับน้องก๊อฟกับผมจะไปกินตรงนั้นนะจ๊ะขอบคุณป้าไก่ก่อนนะจ๊ะ หอมยันแก้มเลยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ดูสิป้าเล็กเนี่ยกับป้าป้าไก่ใช่ไหม ป้าเล็กกับป้าไก่ดูแลพี่ดีมากเลยอ่ะเอาแอลกอฮอล์มาเสิร์ฟด้วยดูสิ
มาใส่ใส่มุกหรือใส่อาหารดีครับ
อาหารที่ว่าเนี่ยมันเป็นอาหารแบบว่าเมนู
ที่มาแล้วต้องสั่ง
มาที่
คือถ้าไปตามร้านอ่ะมันก็มี
อ่าใช่
แต่ว่าไอ้ที่ไม่มีเนี่ยคือรสชาติ
อ่าใช่
รสชาติที่มันจะแบบแตกต่างไง
ใช่ เมนูที่มาร้านนี้เราต้องสั่งนะครับผม
อ่า
โต๊ะนี้นะครับนี่ครับอย่างแรกเลยไก่ไก่ทอดปีกไก่ทอดนี่ครับไก่ทอดเกลือครับที่เขาบอกว่าต้องทานตอนร้อนๆนะครับถ้าไม่ร้อนทานแล้วไม่
อ่า ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยมันไม่ร้อนแล้วแต่แต่ ไอความไม่ร้อนเนี่ยมันจะบอกอะไรรู้ป่ะมันจะบอกว่ายิ่งนานเนี่ย ความอร่อยไม่ลดลง
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามาตอนร้อนมันอร่อยอยู่แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังอร่อยอยู่ไหม
ตอนนี้ร้อนลงน้อยนิดนึง
ร้อน
ร้อนลงน้อยนิดนึงดู
น้อย
ไป
น้อยนิดนึงจริงเหรอ
โอ้ยยังเค็มอยู่ครับยังยังได้อยู่ครับยังทำใส่เกลืออยู่ครับใส่เกลืออยู่ อืม
อร่อยไหม
อีกทีหนึ่งนะ
คำแรกยังไม่รู้ใช่ไหม
ย้ำนะครับท่านผู้ชมนี่คือไก่ที่เย็นแล้วนะครับเราไม่ได้ทานตอนที่ร้อนๆอย่างที่เขาบอกครับแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าอร่อยยังอร่อยอยู่ครับผม
ถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่ไปเลยนะ
อ่ะข้าวเหนียวค่ะ
อ้าวครับข้าวเหนียวห่อครับผม
กับป้าไก่เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วไม่ใช่อะไรนะ ทั้งทั้งพี่น้องเนี่ยเขามีพี่น้องรวมกันทั้งหมดเจ็ดท่าน ทุกคนเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลยอะ
แม่อยากมีลูกชาย เลยเลยมีไปเรื่อยๆจนเจ็ดคนไม่ไหวแล้วอ่ะจะมีต่อไปไม่ไหวแล้วกลัวอีกคนที่แปดเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงเจ็ดคนคนสุดท้ายที่รจนา
ครับ
ตามท้องเรื่องในวรรณคดีเลย อันนี้อะไรข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับร้อนมากครับข้าวเหนียว
เรามีวิธีการกินที่แตกต่างออกไปท่านผู้ชมคืออะไรบ้างไก่เนี่ยไม่ร้อนแล้วใช่ไหม เราเอาข้าวเหนียวเนี่ยร้อนแทน
ใช่
แล้วเรากินปนกันระหว่างไก่กับข้าวเหนียวมันจะพอดีเดี๋ยวดูกัน
ใช่ครับแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้จับมือเปล่าไม่ได้ครับมือ
ข้าวเหนียวร้อนมาก
นิ้วพองครับ
ข้าวเหนียวร้อนมากไก่เนี่ยกำลังพอร้อนเพราะฉะนั้นถ้ารวมกันมันต้องออกมาโอเค
ใช่ไก่เย็นข้าวเหนียวร้อนไก่เย็นข้าวเหนียว
ดูนะกินไก่มันอ้าว
ไก่เย็นข้าวเหนียว
ร้อน
เป็นไงบ้าง
กลมกล่อมอูมามิสุดๆครับ
อูมามิ
เยี่ยมเลยครับ
ไก่ทอดเนี่ย มันจะอะไรนะไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
ปีกไก่ทอดเกลือครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ร้านว่าเขาจะปรุงยังไงถูกไหม
ใช่ครับผม
ร้านนี้ไม่ธรรมดาแฮะ นี่ขนาดว่า
ก็ไปซื้อข้าวเหนียวอีกเลย
มันสักพักแล้วนะ
ใช่ครับ
ไก่
เดี๋ยวต้องไปแอบถามสูตรคุณป้าแล้วนี่เขาใช้กรรมวิธียังไงครับที่ทำให้มันกินแล้วมันรู้สึกมันมันเคี้ยวเพลินมากเลยครับคุณป้า
ฝาก เขาเอาไป อบ คลุกกับเกลือ
อ่า
แหมป้าเล็กนี่ก็ตอบง่ายมาก
ง่ายๆ
เออเออทำยังไงคะ ก็เอาไก่ไปคลุกเกลือแล้วค่ะ
อ่าต่อมาครับน้ำตก
อืม
น้ำตกนี้พิเศษยังไงครับคุณป้า
อืม
พิเศษตรงที่เนื้อนุ่มค่ะ
อื
อืม
ม อ่า
เอาแค่ไก่ก่อนนี่ยังไม่อยากจะไปจานที่สองเลยนะ
ตำกุ้งสด
โอ้ยมามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้
อืม
คุณจ้อไม่ทานของ
โห มาไม่หยุด
ลองทานดูเดี๋ยวคุณจ้อจะติดใจมาก
ปลาร้าลองทานดูไม่เหม็นนะคะ
อืม
อันนี้ดังนะคะ
ปลาร้าทำเองนะคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ดังนะคะ
ปลาร้ากุ้งสด
สำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้าอย่างผมครับวันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ทานปลาร้านะครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าผมจะทานแล้วเป็นไง
ท่านผู้ชมรู้ไหม ว่าก๊อฟเสียเปรียบเพราะว่าผมพูดน้อยผมเนี่ยกินไปเรื่อยๆ
งั้นลอง
ไอ้แค่นี้ขาดทุน
งั้นลองเลย
ได้ครับอ่ะในเมื่อเขา
ก๊อฟลองเลย
ไก่ไปแล้วนะ
แทรกกลางนี้เรามาลัดคิวเลย
ไก่ไปแล้วนะคราวนี้ไปเรื่องอื่นบ้าง
มาครับอันนี้
จานนี้
ส้มตำกุ้งดิบ
กุ้งสด
ส้มตำกุ้งสดใส่ปลาร้าแต่ผมชิมส้มตำ อ่ะป้าเล็กอะไรนะอีกที
กุ้งเอ้ยหอยดอง
อ่ะเอาให้ถูกเอาให้ถูก
หอยดอง
ส้มตำหอยดอง
หอยดอง
เอานะครับผมผมจะลองนะครับ
กินแล้วนะ ไปคนละทาง
เอาเลยค่ะ
ว่า
ไปคนละแบบ
ปลาร้าเป็นไง
อืม
โอ้โหเก่งมาก
อือหือ
ไม่ทานมาล้าเนี่ยเก่งมาก
อือหือ โอ้โหแม่อือหือ
เดี๋ยวนะ
ยอดหลาย
อันนี้ใส่ปลาร้า
ใช่
อันนี้ใส่อันนี้ไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่อันนี้ปลาร้าเขาทำเองค่ะ
อืม อืม
อืมครับ
เขาเขาปรุงแบบใส่ใบหม่อนใบหม่อนต้มกับใบหม่อน
อุ้ย อุ้ยเปิดโลกทัศน์เปิดโลกทัศน์ครับเปิดโลกทัศน์
คุณเจ้าลองชิมดู
อันนี้หอยดองไม่ใส่ปลาร้า
อุ้ย
คราวนี้ลองชิมปลาร้าบ้างนะ
อ้าวเอาแล้ว
จานนี้เรียกว่าอีกทีหนึ่งส้มตำ
ส้มตำกุ้งสด
กุ้งสด แหมฟ้าจะพูดได้
ปลาเล็กบอก ปลาเล็กบอกว่า อย่าย้ำมาก เวลามันมีปลาร้ามันจะแบบ
อร่อยละเซ
ข้นๆหน่อยนะ
อร่อยละเซ
เออ
นะรสมันจะหนักๆหน่อยนะพอมีปลาร้า
มาครับ ส้มตำกุ้งสด ใส่ปลาร้า
เดี๋ยวนะตอนนี้ช้อนกลางไม่เป็นช้อนกลางแล้วมั่วฮะ นี่โควิดมันดีขึ้นแล้วนะยังดีเป็นอย่างนั้นนะ
เออใช่
เหลือไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้โห
อืม
พอปลาร้านี่มันหนักนะ
อืม
มันจะดูหนักหน่อย
อืม
แต่รสชาติเข้มข้นทั้งคู่อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่อีกที
ดีครับ
เอาไหมเอาไหม
Two hours later.
อย่างคุณเจี๊ยบเนี่ยกำลังถ่ายกล้องอยู่เนี่ยคุณเจี๊ยบนี่ใครนะอีกทีนึงนะป้าเล็ก
คุณเจี๊ยบเหรอก็เป็นลูกค้าที่ร้านนี้แหละค่ะ
เราใช้ลูกค้าของร้านป้าเล็กกับป้าไก่
ถ่าย
ถ่ายงานเราครับ
ช่อง
โอ้
ช่องนี้เรียกว่าขอความอนุเคราะห์นะครับจากคนรอบๆ
ชิมกุ้ง
กุ้งกุ้งดิบหรือกุ้งสดครับ
กุ้งสด
เอาชิมใส่ไก่ใส่ไปเลยอ้าว
เอานะครับ
มาเล่นหลังม่าน
อุ้ยกุ้งกรอบ
กุ้งกรอบ
กัน
กรอบ
เดี๋ยวกินไก่ก่อนกลับมาไก่ใหม่
อืม
ก่อนอร่อย
หนู
อืม
หมูยอ
หนูเบื่อ
เออ
อืมอ่ะ
ทรายแล้วอะ
อือหือ
อืม
ไปเล่นหลังม่านกันเถอะ
ดีมากเลย
หมูยอหมูยอหมูยอ
มันไม่มีตัวอะไรอยู่
อือหือ
อ่ะผมยกให้เลยครับ
ไก่นี้อร่อยมาก
ถ้าทางถ้าทางชอบไก่คุณเจ้า
ชอบไก่
น้ำตกครับท่านผู้ชม
ตำไทย
โอ้โห มาอีกครับแสดงว่าร้านนี้นี่ส้มตำนี่ตามชื่อครับส้มตำใส่ทอง
ใส่ทองใส่ทอง
นี่ก็จะใส่ทองใส่ทองตลอด
นี่ก็คือส้มตำใส่ทองนะครับผมโหเรียกว่าวันนี้นี่มีทั้งมีปลาร้ามีปลาร้านัวมั่วกันไปหมดเลยนะครับ
อร่อยมาก
แต่ผม confirm นะครับว่าวันวันนี้ส้มตำร้านนี้อร่อยมากๆมาครับเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำตกกัน
เฮ้ยก๊อฟ ไก่ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
ขนาดมันผ่านไปนานแล้วนะ
พี่ครับ move on move on ครับพี่เราต้อง move on แล้วครับนะครับนี่ครับ
อืม ไก่นี่อร่อยมาก
ไม่ใช่พี่สงสารคนถือกล้อง
อืมคุณเจี๊ยบขึ้นเบอร์เลย
ดูนะครับท่านผู้ชม
อืม
แน่นๆเน้นๆ
อืม
เขาไม่ยอมไปหลงบ้านหรอกฉันฉันก็ไม่ให้กินสิ
โอ้ยน้ำตกอร่อย
รอแป๊บนึงได้ไหมมันแข็ง
น้ำตกอร่อยครับพี่จ้อ
ไม่เชื่อ
มาก
ดีครับ
มานี่
สุดยอดเลย
ไม่เชื่อ
มาทางนี้มาทางนี้
ถ้างั้นมากินแข็งๆด้วยกันเถอะ
เอาผักไหม
ไม่ได้แข็งนิดหน่อยนะ
เอา ตามพี่บ้างคุณเจี๊ยบขอโทษเลยนะนี่เดียวจะจะหมดละ
สองชิ้นน่ะแบ่งกันไหม
หยุดเสิร์ฟก่อนนะป้าเล็กเอ้ยป้าอะไรนะเดี๋ยว
ป้าไก่ป้าไก่
ป้าไก่หยุดเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวคุณเจี๊ยบเมื่อย คือคนที่ทำอาหารอีสานได้นะ คือต้องต้องต้องทำเป็นจริงอ่ะไม่งั้นมันจะไม่อร่อยขนาดนี้
มาครับอย่างสุดท้าย
ไป
ยำหมูยอมา
ยำหมูยอกับไก่
โอ้พอพอ
คลุกเกลือ
พอแล้วครับพอแล้วไก่อะ
โอ้เน้นแต่ไก่คลุกเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
พูดไม่หยุดเลย
โอเคขอขอแก้ครับไก่ทอดเกลือนะ
เหนื่อย
อืมไก่ทอดเกลือ
ครับผม <laughs> ไม่ใช่ไก่คลุกเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
นี่ครับนะยำหมูยอ
ไก่
อืม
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 ไก่อร่อยมาก ยังกลับมาไก่อีก เป็นไงบ้างยำหมูยอเป็นไงบ้าง
ลองลองลอง
ดีครับ
เอาชอบบ้าง
กลมกล่อมครับผม ไม่เชื่อต้องชิม
อืม
แต่บอกแล้วครับท่านผู้ชมส้มตำที่นี่ very good อร่อยมากๆดีครับดี
ดูนะ
และนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมด
เรียบง่ายแต่อร่อยมาก
ใช่โดยเฉพาะ
ไก่คลุกเกลือเนี่ย
ไก่ทอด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 
ไก่ทอดเกลือเนี่ย
นี่จะบอกให้เขาไก่ทั้งสามีภรรยา ชื่อไก่
อ๋อป้าป้าไก่คือเจ้าของร้านก็ไก่แล้ว
ป้าไก่ อ่าสามีเขาก็ชื่อไก่
โอ้โห
ถ้าเป็นชาวบ้านเขาเรียกว่าไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมีย
และนี่ก็คือทั้งหมดของร้านส้มตำป้าไก่ไทรทองนะครับผมอยู่ที่โรงไฟฟ้า
ป้าไก่ไส้ทอง
Bang Kruai-Sai Noi นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น Google Map ขึ้นในใต้ description นะครับแล้วพวกเราขอตัวทานก่อนนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวโดยประมาณของคลิปการมารีวิวร้านส้มตำป้าไก่ไทรทองนะครับผมเมนูหลายๆเมนูที่ทุกท่านได้เห็นก็น่ากินหลายเมนูครับก็อยากให้ท่านใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ลองเปิดใจมาลองทานกันดูนะครับรับรองส้มตำไก่ทอดเกลือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟไรเดอร์ช่องผมรีวิวแบบรีบๆนะครับและวันนี้ได้พี่จ้อมาเป็น guest แขกรับเชิญอีกแล้วพี่จ้อนี่กินไก่ทอดไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้โอเคนะครับสำหรับเรื่องราวมาคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปดูกันว่าผมจะไปรีวิวที่ไหนไปทำอะไรหรือยังไงนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนอกจากป้าไก่แล้วแฟนป้าไก่ชื่อลุงไก่ด้วยอยู่นู่น ลุงไก่สวัสดีครับ เอาจบได้แล้วสวัสดี
โอเคครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ